ปวดค่ะ ไปถึงบ้านนี่ปวด เลี้ยวตัวไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่กินฮอดข้าวค่ะ
อืม
มันกินไม่ได้
อืม
ค่ะ จนว่าโอ้ เตลิด ไปโรงบาลเลยแหละค่ะ
อืม
กลัว
เออ
ก็เลยมาเมื่อวาน ก็มาเมื่อวานก่อนก็มาอีก
อ่า
ค่ะ
แล้วหมอโรงพยาบาลเขาว่ายังไงพอไปแล้ว
เขาบอกว่ากรวยไตอักเสบ
อ๋อกรวยไตอักเสบ
ค่ะ
อืม
กระเพาะเยี่ยวอักเสบ
แต่ก่อนที่จะมาเป่าไม่ได้มีอาการ มีไหม
มีค่ะ
อ่า
ก็เจ็บมากปวดมากค่ะจึงได้มา
อ๋อเจ็บมาก ทีนี้พอมาเป่า
ค่ะ
พอมาเป่าก็ปวดหนักกว่าเดิม
ค่ะ เป็นไข้เลี้ยวตัวไม่ได้ ยึกยักไม่ได้ ไม่กินฮอดข้าวเลยมัน
อืมกี่วันน่ะที่เป็นอาการปวดหลังจากเป่า
2 วันค่ะ
2 วัน
ค่ะ
อืม
ก็มาวันที่เท่าไหร่ หลังจากไปตรวจหมอแล้วมา
อืม
ค่ะ มันปวดแรงเจ็บแรงใช่ไหมก็เลยมาค่ะ
อ่า อ่าเจ็บแรง
ตอนนี้หายแล้ว
อ่า
หายแล้ว
หมอให้ยาหยัง
เดินได้ พารา
พารามื้อนี้อยากมาซ้ำ
ค่ะ อยากให้หายเลย ให้เต็มร้อยเลย
<laughs> อ่าบ่ย้านกลับไปปวดอีกว่ะ
บ่ <laughs> โอ้ยดีหลาย
<laughs> อ่า
ว่าจะชวนคนเขาเป็นมากมายเลย
อ่า
จ้ะ ว่าจะชวนเขามา
อ๋อ
ก็ว่าให้เจ้าของดี ถ้าเจ้าของดีแล้วก็จะชวนเขามา
เออ คุณแม่เป็นอะไรมานะตอนที่มาเป่าครั้งแรกเนี่ย
เป็นไตวาย
ไตวายระยะเท่าไหร่เขาบอกไหม
ระยะ4ค่ะ เป็นมา3 ปี 4 ปีแล้ว
3-4 ปี
ค่ะ
อื
ตอนแรกมันเป็นเบาหวาน
ม อืม
แล้วก็เป็นมะเร็ง
หืม
มะเร็งเต้านม
อืม
ตัดไปแล้ว หายแล้ว โอ้ย เป็นทุกอย่างเลย
โอ้
ค่ะ
เออ
ทีนี้ก็จักยังไงกดเห็นในคลิปนี่แหละ
อืม
ฉันก็เล่นโทรศัพท์ไม่เป็น
อ่ะ
พอดีลูกเขาก็มาติดเน็ตให้ กดไปกดมาเห็น หยุดดูทุกวันเลยทีนี้
อ่า
ตอนนี้หยุดแล้ว หยุดตั้งแต่2-3 วันมาที่มาหาหมอ
หมายถึงตอนแรกก่อนมานี่ขาเป็นยังไงนะ
ขาบวมค่ะ
อืม
บวมมือล็อก
โอ้เป็นหลายโรค
หลายจนตาพามานี่แหละ
ศูนย์รวมโรค
อืม
มาหายอยู่นี่
อืม
มาหายอยู่นี่แหละ
อ่า
ขาลีบแล้วล่ะ
ขาลีบแล้วอันนี้คุณตาเนาะพามานะ อ่า อาการคุณแม่ตอนแรกเป็นยังไง
โว้ยเป็น32โรค <coughs> เป็น
32โรค
กับหลายโรคหมด
อ่า
ที่หนักๆก็คือ โรคไตเบาหวาน ครับ ที่หนักๆ ปวดจนแกปวด แล้วก็พามา มาเป่าแล้วก็ว่าปวด ปวดอีก บัดนี้ว่ามาเป่าอีก อาจารย์ว่ามันขับออกทางในออกทางนอก ขับทางในออกทางนอก ที่นี่ก็เริ่ม มันก็ค่อยหาย ค่อยหาย มาว่าเมื่อคืนนี่ว่าคัก
วะหมายความว่า วะ
หายครับ
วะคือหาย
คือหาย นอนได้ กินข้าวได้ ว่าแล้วพาไปเป่ากับอาจารย์นี่ก็เลยพามา คิดว่าแกก็รอดตายได้
คุยกับตาในกลางคืนเลยว่า ใครไม่เชื่อก็ช่าง แต่ฉันเชื่อ ลูกก็จะเอาไปโรงพยาบาล ฉันว่าแม่ไม่ไปดอก แม่จะไปเป่า ก็มั่นใจอยู่ ถึงไงก็ต้องหาย
หาหมอ หมอเขาให้อีกว่าไปบ่ถืกวัน
อืม อืม
ไปวันอาทิตย์หมอไทยที่มีหยัง
มาวันอาทิตย์มาเป่า
ว่า ทะเลาะกันกับหมออีก
วันเสาร์ก็มา
อ่า หมอให้
กัน
ครับ ว่าโอ้ย คนสิเป็นสิตายสิรอเวลานาทีใดอิหยังเนาะว่าซั่นดอก
เดินก็ไม่ได้
ว่ามีโรงพยาบาลก็ ว่าจะมีหมอตลอด อันนี้เขาก็ว่าบ่มี เฮ็ดจั่งใดน้อทีนี้วะ
อืม อืม
ชวนยายกลับบ้าน
อืม
ให้ยาพาราเม็ดเดียว กินแล้วก็พากันมา